อาถรรพ์หมู่บ้านผีกะ ประพันธ์โดยวสันต์ปัญจมี คืนนี้เป็นคืนข้างแรม ท้องฟ้าขมุกขมัว ไม่นานน้ำจากฟ้าก็ตกลงมาพรำๆ เขาว่ากันว่าฝนแรกกบเขียดจะเริงฝน คืนนี้คนคงจะออกมาจับหากบกันเยอะ ไอ้สมมองฟ้าแลบฟ้าร้อง มันเกิดอยู่อีกฟากของเขา อุ่นใจได้ว่าไม่เป็นอุปสรรคทางนี้ ทีแรกตั้งใจชวนไอ้มากไปด้วยกัน พอไปถึงเรือนไอ้มาก เห็นมันกำลังสุมไฟในคอกให้ควาย นุ่งแต่ผ้าขาวม้า ไม่ได้มีทีท่าว่าจะเตรียมตัวออกทุ่ง พอได้ยินคำชักชวนจากไอ้สม มันปฏิเสธทันที เพราะเพิ่งมีคนตายในหมู่บ้าน ลือกันมาว่า เมื่อคืน นกเกาะผีกะ มันบินว่อนหาบ้านคนหลงเกาะ ส่งเสียงร้องตลอดทั้งคืน พอเช้าก็มีคนตาย ลือกันไปปากต่อปาก คือบ้านหลังนั้นที่มีคนตายนั่นเอง คนเฒ่าคนแก่ได้สอนสั่งเอาไว้ นกเก๊าหรือนกเค้าแมว เป็นพาหะของผีกะ พอค่ำก็ให้ปิดประตูหน้าต่าง และยกกระไดขึ้นไปเก็บไว้ เวลาผีกะมาถึงเรือนจะขึ้นไม่ได้ และให้พักเรื่องหากินไว้ก่อน อย่าออกนอกชายคาเป็นดีที่สุด ไอ้สมนึกขำให้กับเพื่อนที่กลัวไม่เข้าเรื่อง เรื่องคนตายจะด้วยโรคภัยอะไรก็ได้ เอะอะก็โทษแต่ผีสาง ในเมื่อชวนแล้วไม่ไป ไปคนเดียวก็ได้ คนอย่างไอ้สม บางครั้งก็บ้าบิ่นไม่น้อย เคยแม้กระทั่งออกไปเที่ยวจีบสาวต่างหมู่บ้าน ไปคนเดียว ไม่เคยกลัวนักเลงเจ้าถิ่นดักตี เพราะถือว่ามีของดีติดตัว ชาวบ้านปิดประตูหน้าต่าง เก็บกระได พรางไฟจนเหมือนไม่มีคนอยู่ในเรือน ไอ้สมให้รู้สึกเหมือนเดินผ่านหมู่บ้านร้าง มันเงียบเชียบ ไม่มีแม้แต่เสียงหมาเห่า ไอ้แดงไอ้ด่าง พากันขดตัวซุกหางอยู่ในใต้ถุน ข่าวลือเรื่องนกเก๊าผีกะ มีอิทธิพลคุกคามต่อชีวิตชาวบ้านนา ทั้งที่ปกติฝนแรกจะเห็นคนออกหากบหาเขียดกันคึกคัก แสงไฟฉายกลางทุ่งนา ไม่ว่าไปทางไหนก็เจอ แต่มันผิดกับคืนนี้ ไอ้สมกลับคิดในแง่ดี ในเมื่อไม่มีคนกล้าออกไป มันจะได้ไม่ต้องแย่งกับใคร ที่สำคัญมีร่างหง่างตาแดง ของขลังติดตัว มีสรรพคุณหลายด้าน รวมทั้งป้องกันคุณไสยมนต์ดำกับภูตผีปีศาจ แล้วจะต้องกลัวอะไรอีก พอถึงบ้านช่วยได้ข้องมาสะพาย กับคาดไฟฉายที่หน้าผาก เหน็บมีดขัดหลัง กะว่าจะลงเรือนไปเงียบๆ แม่ห้ามไว้เสียก่อน แม่ก็เหมือนชาวบ้านที่กลัวเกินเหตุ คนตายเป็นคนหากบ ที่พอกลับมาถึงบ้าน นอนหลับและเพ้อ พูดจาเหมือนคนบ้า จากนั้นก็ตาย ชาวบ้านสงสัยว่า เพราะไปจับกบในวัดร้างอีกหมู่บ้าน ภูตผีปีศาจมันแรง ตามมาเอาวิญญาณไป ไอ้สมฟังแม่พูดไป เห็นจะไม่เชื่อ อีกอย่างไม่เคยไปหากบไกลถึงเขตวัดร้าง โธ่แม่ ผมไม่ไปไกลถึงโน่นหรอก มันไกลไป แต่แม่ได้ยินมาว่า ผีกะน่ะ มันมาเอาคนถึงหมู่บ้านเรา มากับนกเขาแมว มันถึงส่งเสียงร้องทั้งคืนไง นกก็หากินตามประสาของมัน เหมือนกับเรานี่แหละแม่ ไอ้สมหันไปเห็นหนานล่ากับไอ้สุกเดินผ่านหน้าบ้าน คนแก่กับคนหนุ่มมีท่าทางรีบเร่ง เดินออกทุ่งไป คงไม่ใช่มันคนเดียวที่ออกหากบในคืนนี้แน่ แล้วชี้ให้แม่ดู บอกนั่นไง คนอื่นเขาก็ไปกัน ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก แม่ยังมีสีหน้ากังวล บอกเรื่องไอ้น้อง ลูกชายคนเล็กของอ้าวสุขได้หายตัวไป ญาติกำลังออกตามหาตัวกันอยู่ สองคนนั้นอาจจะกำลังตามหาเด็กก็เป็นไปได้ ไอ้สมคิดว่าเด็กมันซน ป่านนี้อาจจะนอนค้างที่บ้านเพื่อนก็เป็นไปได้ ไม่มีอะไรน่าห่วงหรอก เดินหากบมานับชั่วโมง ไอ้สมเดินมาไกล กลับไม่ได้ใส่ข้องแม้แต่ตัวเดียว นึกแปลกใจ ฝนแรกทั้งที กบไม่ออกมากันเลย คืนนี้มันมีอะไรวิปริตเกิดขึ้น สองหูได้ยินแต่เสียงฝนพรำ กับเสียงลมพัดหวีดหวิว แม้จะเคยชิน แต่กลับรู้สึกเงียบเหงาวังเวง จับใจยังไม่เคยเป็นมาก่อน ในตอนนั้นแสงไฟฉายของพวกหากบอยู่ข้างหน้าไม่ไกลนัก เหมือนกำลังยืนคุยกันอยู่ น่าจะเป็นหนาลากกับอ้าวสุก ไอ้สมกะว่าจะเดินไปทักว่าได้กันบ้างไหม สองคนนั้นกลับเดินทิ้งไปไวมาก เลยเลิกล้มความคิดติดตามไป ไอ้สมยืนสงบใจอยู่ครู่หนึ่ง เป้าหมายต่อไปเห็นจะบ่ายหน้าไปทุ่งนาบ้านใต้ ที่ยังไม่เคยไปถึง เห็นเขาว่าก่อนถึงวัดร้าง มีกบเยอะ เดินไกลหน่อย แต่ได้เต็มข้องกลับมาทุกคน พอตกลงใจได้ดังนั้น จึงเร่งฝีเท้าไม่ชักช้า ลืมคำพูดที่เคยพูดกับแม่ไว้ เสียงฝนเสียงลมยังอื้ออึง ฝนลงหนาเม็ดทุกที พอมันหันกลับไปเห็นแสงไฟของพวกที่ตามหลังมา คงเป็นพวกหนานล่าเป็นแน่ สองคนนั้นคงคิดอ่านเหมือนกัน จะต้องไปหากบที่ท้องนาทางบ้านใต้ และมันก็ไม่ผิดหวัง คืนนี้มีกบให้มันตีใส่ข้องได้มากมาย ล้วนแต่ตัวใหญ่ๆ หมายใจพรุ่งนี้จะต้มยำมะขามอ่อน อีกส่วนให้แม่เอาไปขายที่ตลาด โดยไม่รู้ตัวว่าสองขานั้นได้ก้าวเข้าไปใกล้อาณาเขตของวัดร้างไปทุกที พอจับกบยัดใส่ข้อง เงยหน้าขึ้นมา มองเห็นยอดเจดีย์เป็นเงาตะคุ่ม ด้วยถูกทิ้งร้างมานาน ต้นไม้จึงขึ้นอยู่เป็นดง ไอ้สมนึกแปลกใจอยู่ว่า เห็นเปลวไฟลุกวอมแวมหลังแนวป่า มองให้ดีจะเห็นเป็นกลดพระ คิดว่าพระธุดงค์มาพักในเขตวัดร้างเป็นแน่ เห็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน จะได้รู้สึกอุ่นใจหน่อย ตอนนี้ในข้องมันหนักอึ้ง ขอจับอีกสองสามตัว ก็จะบ่ายหน้ากลับแล้ว ขออีกตัวสองตัวเถอะ จะได้แบ่งขายให้กับคนอื่น ขณะที่ไอ้สมกำลังพูดกับตัวเอง เสียงกบก็ร้องขึ้นมาจากหลังจอมปลวก ใต้ต้นมะเดื่อใหญ่ ตัวมันคงโตไม่เบาทีเดียว ได้ยินแต่เสียงร้อง พอเดินย่องไปใกล้ มองเห็นถนัดถึงกับสะดุ้ง เพราะกบที่เห็นนั้นช่างใหญ่โตกว่าที่จับมาได้ ไม่พูดอะไรให้มากเรื่อง ไอ้สมหวดไม้ตีหัวกบเต็มแรง ไม้กระทบหัวกบ มันดิ้นทุรนทุราย นอนหงายขาชี้ฟ้า ช่างเหมือนอาการของคนที่ได้รับความเจ็บปวด โอ้ย ไอ้ตายสิ ไอ้สมสบถสาบานกับตนเอง เสียงร้องของกบตัวนั้น มันช่างเหมือนเสียงเด็กที่กำลังได้รับความเจ็บปวด มันครางฮือฮือ ทันใดนั้นก็มีควันพวยพุ่งออกมาจากกบเจ้ากรรมตัวนั้น พอควันจางลงจึงเห็นเป็นร่างเล็กๆของเด็กชายนั่งกอดเข่า ด้วยเนื้อตัวสั่นเทา อยู่ใต้ต้นมะเดื่อ ไอ้น้อง เด็กมองหน้าไอ้สมตาแป๋ว แทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ทำไมลูกของเอ้าสุกมาอยู่ที่นี่ได้ ไม่ต้องกลัวนะ อ้ายมาช่วยแล้ว มากับอ้ายจะพากลับบ้าน พอเข้าไปใกล้ เด็กกลับวิ่งหนี ไปได้ไวเหมือนลิง สุดปัญญาจะวิ่งตามได้ทัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าวิ่ง ทางนั้นมันเป็นวัดร้าง อย่าเข้าไป ไอเด็กน้อยเข้าไปวัดร้างจนได้ ถึงใจหนึ่ง คนอย่างไอ้สมจะไม่ค่อยกลัวเกรงผีสาง แต่ไม่อยากลองดี ในเมื่อถึงคราวจำเป็นก็ต้องเข้าไป ถ้าช่วยได้ก็ต้องช่วย คิดได้ดังนั้น จึงข้ามกำแพงวัดอันผุพัง ข้างหน้ามีต้นมะม่วงอายุนับร้อยปี บนกิ่งมีร่างเล็กๆ กำลังห้อยโหนอย่างคึกคะนอง พอเห็นไอ้สมข้ามกำแพงเข้ามา ร่างที่คิดว่าเป็นไอ้น้อย โดดลงมาดังตุบ ทั้งที่สูงขนาดนั้น กลับไม่เป็นอะไรเลย ลงมาแลบลิ้นปลิ้นตา ฮะ ฮะ ผีหลอก ตายแล้ว ผีหลอก ช่วยด้วย ไอ้สมพยายามจะก้าวขา จนแล้วจนรอด ขามันก็ก้าวไม่ออก <laughs> จะไปไหนเหรอพี่สม ไม่เอาข้าไปด้วยแล้วเหรอ เนื้อข้าแน่นๆ อร่อยนะ <laughs> ความกลัวทำให้หน้ามืด หมดสติไปในทันที ไม่รับรู้อะไรอีกเลย เป็นการหลับลึก โดยที่จิตล่องลอยไปพบกับเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ไว้ผมจุก นุ่งแต่กางเกง วัยเดียวกันกับไอ้น้อย มาชวนไปเที่ยว น่าแปลกที่เบ้าตาของเด็กดูลึก มองไม่เห็นแววตา ตอนนี้รอบตัวมันโปร่งโล่ง มีใต้ติดไฟปักไว้เป็นทาง ราวกับมีงานบุญเกิดขึ้น พี่สมไปเที่ยวกับข้าไหม ข้ามารับ ข้าต้องการพี่เป็นเพื่อน เอ็งจะพาข้าไปเที่ยวที่ไหน ข้ายังไม่รู้เลย ที่นี่เป็นที่ไหน ข้าไม่เคยมา ที่นี่เป็นวัดในหมู่บ้านของข้า กำลังมีงาน พี่ฟังเสียงดูสิ สิ้นคำพูดของเด็ก เสียงกลองปี่พาทย์ตะโพน ก็ดังแว่วมา ได้ยินแล้วใช่ไหมพี่สม เราไปกันได้แล้วล่ะ ชักช้าเดี๋ยวเที่ยวไม่สนุก ไอ้สมพยักหน้าตอบรับ แม้จะยังอึ้งงันกับภาพที่เห็น เพิ่งรู้ที่นี่เป็นวัด ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าวัดที่ไหน เหมือนกำลังมีงานสมโภชเจดีย์ ผู้คนมากมายกำลังมุ่งหน้าเข้าไป ไอ้สมมาหยุดยืนดูคนเหล่านั้น อยู่ที่ทางเข้า ด้วยยังสองจิตสองใจจะเข้าไปดีหรือไม่ แล้วไปเห็นมีคนในหมู่บ้านที่หายหน้าไปนาน ล้วนเป็นชายหนุ่มทั้งนั้น ไม่คิดว่าจะได้เจอหน้าอีก เด็กเข้ามากระตุกแขนให้รีบเข้าไป ไอ้สมคิดในใจ ไหนๆก็มาถึงแล้ว ลองเข้าไปดูหน่อยจะเป็นไรไป เมื่อไปถึงข้างใน เป็นงานสมโภชจริงๆ ที่สะดุดตาก็คือ ในงานมีสาวสวยมากมาย มีมากกว่าชายหนุ่มเสียอีก ในงานมีจุดเด่นคือ คณะรำวง ที่ตอนนี้กำลังรำถวายมือกันอยู่ ผู้คนที่ยืนล้อมคอยชมการแสดง ล้วนแต่แต่งกายสวยงาม มีใบหน้าอิ่มเอิบผ่องใส หลังจากนั้นมีชายหนุ่มขึ้นไปรำด้วย คนหนุ่มอย่างไอ้สม รู้สึกตื่นตา สาวสวยมีมากกว่าผู้ชายเสียอีก แทบไม่ต้องแย่งกันเลย เด็กคนนั้นเข้ามาเขย่าแขน บอกให้ไปหาคู่รำสิ คนโสดอ้างว้าง ไร้คู่อย่างมัน ตั้งท่าเก้ๆกังๆ มือไม้แข็งกระด้าง ไม่นานก็ได้คู่รำสาวสวยนางหนึ่ง ข้าชวนพี่สมตั้งนานกว่าจะยอมมาได้ เห็นไหม ที่นี่น่ะมันดีจริงๆ บอกไม่เชื่อ พอรำเสร็จ เด็กคนนั้นก็พาไอ้สมเที่ยวชมการละเล่นต่างๆ ในวัดอย่างเพลิดเพลิน แต่แล้วจู่ๆ ก็มีพวกทหารขี่ม้าเข้ามาท่าทางเหี้ยมหาญ ถือหอก ดาบ อาวุธครบมือ เข้ามากวาดต้อนผู้คนจนแตกตื่นไปคนละทิศละทาง ไอ้หนู เอ็งรู้ไหม พวกคนที่ขี่ม้าเป็นใคร ทำไมต้องมาไล่พวกชาวบ้าน หนีเร็ว ทหารหลวง มันจะไล่จับพวกเรา ไอ้สมก็เป็นอีกคนที่ต้องหนีหัวซุกหัวซุน แล้วต้องตกใจเมื่อเด็กชายหายวับไปกับตา ท่ามกลางผู้คนที่วิ่งหนีแตกตื่น ทหารพวกนั้นบางนายใช้แส้ไล่ฟาด ไล่ต้อนผู้คนให้ไปในทิศทางหนึ่ง ไอ้สมหาทางหนีไปอีกทาง แต่ติดคนขวางหน้า ทหารขี่ม้าติดตามมาใกล้ทุกที และแล้วมันก็เหมือนมีอะไรหนักๆ มากระแทกเข้าที่ท้ายทอย ทำให้หน้ามืดไปชั่วขณะ พอยันตัวลุกขึ้น ภายในวัดกลับมืดและรกทึบไปด้วยต้นไม้ รู้ตัวแล้วว่านิมิตพวกนั้นไม่มีจริง กบในข้องที่อุตส่าห์หามาได้ ถูกล้วงเอาไปกินจนหมด เหลือแต่หัวกบทิ้งไว้เป็นหลักฐาน ไอ้สมร้องโวยวายแทบคลั่ง เจ้าเด็กผีจับกบตัวหนึ่งใส่ปาก ทั้งที่ดิ้นอยู่ เคี้ยวกร่วมกร่วม ยางกบล้นปากออกมา เป็นที่น่าสะอิดสะเอียน อ้าว ไอ้เด็กผี เอ็งหลอกข้า พี่สมจะไปไหน พาข้าไปอยู่ด้วยเหอะ นะ นะ เด็กผีแลบลิ้นยาวถึงอก หลอกหลอนเต็มที่ เอาไปทำหอกอะไร ไอเด็กผี ถ้าพี่สมไม่เอาข้าไป ข้าจะเป็นฝ่ายเอาพี่สมไปเองนะ <laughs> ความกลัวมันเลยขีดจำกัดไปแล้ว ตอนนี้คือเหลือแต่ความบ้าดีเดือด ชักมีดออกมาฟันเด็กผีเต็มแรง มันเหมือนสับโดนท่อนไม้ดังกึกกึก เด็กผีหัวเราะชอบใจกับแรงบ้าของไอ้สม ฟันไปแค่ไหนก็ทำอันตรายมันไม่ได้ พอไอ้สมเหนื่อย มันก็ปีนขึ้นไปบนต้นมะม่วง ขย่มต้นไม้จนสั่นไหว แน่จริง มึงหนีทำไม ลงมาสู้กับข้าอีกสิ โธ่ คิดว่าข้ากลัวเหรอ มาเลย เด็กผียังคงขย่มต้นไม้อยู่เช่นเดิม เหมือนไม่ได้ยินเสียงไอ้สมร้องท้า ไม่ได้ยินหรือไง ลงมาฟัดกันดู สักตั้งเป็นอะไรไป ขณะที่ไอ้สมร้องท้าทายเด็กผี เสียงหนึ่งดังขึ้นมาทางด้านหลัง อ้าว มาอยู่นี่เองไอ้สม พอหันกลับไปดู เห็นเงาดำสองร่าง คล้ายคนแก่ เลยหันไปเล่นงานให้เต็มที่ คิดจะเข้าข้างหลังหรือยังไง ลองชิมมีดข้าบ้างสิจะเป็นไรไป เฮ้ย ไอ้สม ข้าเองโว้ย นานล่า อย่าฟันมั่วนะโว้ย ไอ้สมเงื้อมือค้าง เมื่อเห็นชัดว่าเป็นคน รีบเก็บมีด แล้วคลำเนื้อตัวดู ยังอุ่นอยู่เลย ไม่ใช่ผีแน่นอน โธ่ คิดว่าผี ที่แท้ก็หนานล่านี่เอง เกือบไปแล้วไหมล่ะ หนานทำไมเพิ่งมาตอนนี้ เออ ข้าเอง ข้ากับไอ้สุก ตามหลังเองมานั่นนะสิ ตะโกนเรียกก็แล้ว เองก็ไม่ยอมหยุด เห็นเองมากับเด็ก นึกว่าไอ้น้อย ที่ไหนได้มันพาเองหายวับไปกับตา รู้แน่เลยว่าไอ้เด็กนั่นน่ะมันเป็นผี เออ ทีแรกข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน คิดว่าเป็นไอ้น้อย เลยจะพากลับ แต่มันกลับวิ่งเข้ามาในนี้ เราเจอไอ้น้อยแล้ว มันก็โดนเอาตัวมาเหมือนกัน ตอนบ่ายเนี้ยไอ้น้อยกับเพื่อนเล่นกันอยู่ในลานบ้าน มันมีเด็กมาเล่นด้วย บอกมาจากบ้านใต้เป็นเด็กหัวจุก แล้วก็ชวนไอ้น้อยตามไปเล่นที่บ้านของมัน เพื่อนๆห้ามแล้ว เพราะไม่เคยเห็นเด็กแปลกหน้าคนนี้มาก่อน และเหตุการณ์มันก็เหมือนกับเอง คือไอ้น้อยหายวับไปกับตาเหมือนถูกผีบัง เราอย่ามัวยืนคุยกันอยู่เลย รีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ แทนที่หนานล่าจะพาออกไปจากเขตวัดร้าง กับพาเดินลัดป่าอันรกชัด ไม่กี่อึดใจก็พบกับแสงจากกองไฟและกรดพระธุดงค์ ไอ้น้อยนอนคุดคู้อยู่ข้างกองไฟ โดยมีอ้าวสุขคอยดูแลอยู่ พระชรารูปนั้นนั่งสมาธิแน่นิ่ง พอหนานผ่านอีกคนมาสมทบ ท่านก็ถอนออกจากสมาธิ ปลอดภัยดีนะโยมหนาน ก็เกือบเกือบไปเหมือนกันครับหลวงพ่อ ผีไม่เท่าไร เกือบโดนไอ้สมมันฟันเอา ตอนที่ไปถึงเห็นไอ้สมเอามีดฟันต้นมะม่วง ปากมันก็ร้องด่าโวยวาย เหมือนไอ้ทิดมีไม่มีผิด หลังจากนั้นมันก็ตาย โชคดีหลวงพ่อช่วยไอ้สมออกมาจากหมู่บ้านผีกะได้ทัน ไม่อย่างนั้นก็คงพบจุดจบเหมือนทิดมี สองคนนี้ดวงยังไม่ถึงคาด อาตมาจึงช่วยไว้ได้ แต่มีคนหนุ่มอีกมากที่ถึงคราวเคราะห์จริงๆ แล้วทำไมต้องเอาไอ้น้อยมาด้วยครับ หลวงพ่อ ไอ้น้อยยังเป็นเด็กอยู่เลย อ้าวสุขถาม ผีกะไม่ได้เอาสองคนนี้มา แต่เป็นเด็กผีอยากได้เป็นพวก เด็กผีอิทธิฤทธิ์ไม่มากเท่าไหร่ หลวงพ่อเลยขอตัวออกมาได้ แต่ถ้าเป็นคนหนุ่มรอ ผีกะไม่ปล่อยมาแน่ ใช่ไหมครับหลวงพ่อ นานล่าพูดปนหัวเราะ ไอ้สมถึงกับนั่งคอตก ที่รอดตายมาได้ เพราะรูปไม่หล่อหรอกหรือนี่ แต่พอมองเห็นแผ่นหนัง ตัดเป็นทหารถือดาบ ขี่ม้าวางข้างตักของหลวงพ่อ มันช่างเหมือนทหารหลวงพวกนั้น ท่านเป็นคนส่งเข้าไปแน่ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย จะเอาคนออกมาจากดงผีกะพวกนั้นได้ ไอ้สมก้มลงกราบอย่างสุดซึ้ง ที่พระท่านได้ช่วยชีวิตเอาไว้ หลวงปู่ยกมือตบหัวสมเบาๆ แล้วเอ่ยคำพูดดังแช่มช้า เป็นการให้ธรรมเทศนา ไอ้สมเอ้ย อย่ากล้าจนกลายเป็นประมาท มันไม่ดีเลย ต่อไปก็อย่ามาวัดร้างนี้อีก เพราะผีในวัดร้าง มันต้องการได้เข้าเป็นพวก โดยเฉพาะเด็กผีหัวจุก มันต้องการเจ้ามาก ต่อไปนี้ เจ้าหมดเคราะห์หมดโศก หมดภัยแล้ว ก็ขอให้เจ้ากับแม่อายุมั่นขวัญยืน ตลอดไปเถิด